นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกราฟและการนำไปใช้ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่เรียนในหนังสือกัน โอเคไหม ไม่ต้องเอาสมุดขึ้นมานะครูจะให้ทำกิจกรรม
ครับ
เพราะเราจะนำเอาความรู้เรื่องกราฟและการนำไปใช้ที่เราเรียนชั่วโมงที่แล้ว มาประยุกต์ใช้โดยการประดิษฐ์เป็นผลงาน อ่ะทีนี้ก่อนที่จะประดิษฐ์เป็นผลงาน เราไปทบทวนก่อนว่า เราเรียนอะไรมาแล้วจากที่ผ่านมาเรื่องกราฟนะคะอ่ะมีใครตอบครูได้บ้างว่า เราเรียนเรื่องอะไรมาบ้าง
สมการเชิงเส้นสองตัวแปร
อ่ะสมการเชิงเส้นสองตัวแปรอะไรอีก การเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองปริมาณ ที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นถูกไหมคะอ่ะทีนี้มีใครลืมยังว่าเขียนกราฟยังไง หาสมการเชิงเส้นสองตัวแปรยังไง
ยังครับ
ลืมยัง
ยัง
อ่ะยังไม่ลืมแต่เดี๋ยวครูจะพาไปทบทวนพร้อมกัน โอเคนะคะไป นักเรียนคะเมื่อกี้เราทบทวนไปแล้วเนาะว่าการเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณ2ปริมาณและการหาสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเป็นยังไงเนาะมีใครยังไม่เข้าใจอีกไหม ไม่มีเนาะอ่ะทีนี้จากที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าวันนี้เราจะไม่เรียนในหนังสือเราจะมาทำกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้เราเรียกว่าคณิตศาสตร์เส้นด้าย มีใครเคยได้ยินไหม
เคยแต่ว่าเห็นไม่เป็นค่ะ
เคยใช่ไหมอ่ะเป็นแบบไหนมาดูครูวันนี้ครูมีตัวอย่างให้ดู2ตัวอย่าง อ่ะรูปแรก
โอ้
อันนี้เกิดจากการปรับเส้นตรงนะคะ
สวยอ่ะ หูเส้นตรง
ใช่เกิดจากการปรับเส้นตรงลากเส้นตรง
สวยจังเลยหูเส้นตรง
อ่ะนักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไร
ดาว
รูปดาวโอเค อ่ะต่อไปรูปที่2
รูปดอกไม้
รูปดอกไม้
ผีเสื้อ
ผีเสื้อบางคนบอกว่าผีเสื้ออ่ะทีนี้ถ้าครูจะให้นักเรียนประดิษฐ์ อ่ะนักเรียนคิดว่านักเรียนจะประดิษฐ์เป็นรูปอะไร
เป็นรูปหัวใจได้ไหมคะ
รูปอะไรอีกคะ
กังหันครับ
กังหันอ๋อ โอเค ค่ะวันนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายขั้นตอนสาธิตนะคะ การทำคณิตศาสตร์เส้นด้ายนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะสาธิตในรูปของดอกไม้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการทำเรามาดูก่อนว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ ก็จะมี1มีเส้นด้ายนะคะ2ค่ะมีเข็มนะคะ3นะคะมีเทปใสค่ะ4นะคะมีกรรไกรนะคะ5นะคะมีเข็มหมุดนะคะแล้วก็6มีกระดาษแข็งที่เราขั้นตอนแรกนะคะเส้นด้ายครูก็จะแบ่งกระดาษออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะเราก็แบ่งรูปจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่เรามาแบ่งเป็นรูปเล็กให้ได้4รูปเท่าๆกันนะคะ ต่อไปนะคะให้เราร่างจุดนะคะซึ่งร่างจุดบนเส้นที่เราขีดไว้นะคะซึ่งจุดแต่ละจุดนักเรียนเห็นไหมคะจุดแต่ละจุดบนเส้นนี้จะต้องมีระยะห่างเท่ากันตามรูปที่เราร่างไว้ว่าเราจะทำรูปดอกไม้อย่างนี้นะคะโอเคไหมคะ ทีนี้ถ้าจำไม่ได้ว่ารูปดอกไม้จะเป็นแบบไหนให้เราลาก เส้นตรงนะคะซึ่ง ให้ลากจากจุดที่ไกลที่สุดไปยังจุดที่ใกล้ นี้ เสร็จนะคะทีนี้ เวลาที่เราจะปักให้เราใช้เข็มหมุด เจาะรูก่อนนะคะนักเรียนจะเห็นว่าที่นักเรียน กำหนดจุดที่มีระยะห่างกันให้นักเรียนปักเข็มหมุด ปักเป็นรูนะคะ ปักแบบนี้ ปักลงไปเลยค่ะ ปักให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อเราจะได้สร้างลวดลายเป็นดอกไม้ที่เราวางแผนไว้ พอปักเสร็จ ให้เราใช้เข็ม ร้อยด้ายตามสีที่เราต้องการนะ ครูร้อยมาแล้ว เริ่มปักตามลวดลายที่เราต้องการคือตอนนี้เราจะได้เป็นดอกไม้ นะคะ ขั้นแรกให้เราปัก ข้างหลัง ข้างหลังขึ้นมา ซึ่ง จะเห็นว่าตรงท้ายนี้ มันไม่มีอะไรดึงไว้ใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรดึงไว้ให้เราใช้เทปใส เทปใสนี้นะคะ ให้ใช้เทปใส แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เทปใส่นี้แปะ แปะอย่างนี้นะคะแปะแปะค่ะเพื่อยึดนะคะ เพื่อยึด มันจะได้ตึงๆจะได้สวยๆนะคะ ปักเสร็จแล้วให้ปักจากจุดที่ใกล้ที่สุดไปยังจุดที่ไกลที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็นนี้ ครูเริ่มปักแบบนี้นะ ปัก ปักวนไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปักไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ
เหมือนเราลากเส้นตรงใช่ไหมคะ ปักแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ปักไปเรื่อยๆแบบนี้ก็จะขึ้นรูป ทำแบบนี้ จนครบ สี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ
ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้มันคือ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเหมือนกลีบดอกไม้หนึ่งกลีบใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะปักเหมือนเดิมเลยปักไปรอบๆของรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยสุดท้ายนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะก็จะได้เป็นคณิตศาสตร์เส้นด้ายที่เป็นรูปดอกไม้ โอเคนะคะง่ายไหมคะ ทีนี้ครู จะให้นักเรียนทำ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ แต่ก่อนอื่นให้นักเรียนจับคู่กันก่อนนะคะ จับคู่เสร็จยังจับคู่เสร็จแล้วให้นักเรียนทุกคนออกมารับอุปกรณ์ที่ครูจะแจกให้ คู่ละ1ชุด เรียนคะวันนี้ทำกิจกรรมคณิตศาสตร์เส้นด้ายเป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุกค่ะ
ไหนใครบอกครูได้บ้างว่าประโยชน์จากการทำกิจกรรมเส้นด้ายได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ผมครับ สามารถเชื่อมโยงวิชาคณิตศาสตร์กับวิชาศิลปะเข้าด้วยกันได้ครับ
อ๋อโอเค
ผมครับ เรียนคณิตศาสตร์ผ่านกิจกรรมครับทำให้ไม่น่าเบื่อครับ
ค่ะ ค่ะ มีใครอีกไหมคะ
ได้รับความสนุกสนานค่ะ
แล้วก็
ฝึกสมาธิค่ะ
ฝึกสมาธิแล้วก็การทำงานกับเพื่อนเนาะ
เป็นค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดชั่วโมงพอดีเลย เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้านะคะหัวหน้าบอกได้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ค่ะ